โปรแกรมการแข่งขันศึกเชฟบุญธรรมวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวทีมวยรังสิตเวลา สิบเก้านาฬิกา คู่ที่หนึ่ง ธนูพิษ ศิษย์ยอดธนูพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ชั่งได้ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่ง ยูโรสอ พงษ์อมรพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ชั่งได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามถึงศูนย์จุดสาม คู่ที่สอง บุญหลายศิษย์เชฟบุญธรรมพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ชั่งได้ตามพิกัด เพชรรุ่งแสงวรวินยิมพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสอง คู่ที่สาม เพชรชวนชมชอ ห้าพยัคฆ์พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดถึงสองจุดเจ็ด มหาเฮงเพชรรุ่งเรืองพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้าถึงศูนย์จุดห้า คู่ที่สี่ ยอดธงชัยทีเด็ดเก้าสิบเก้า พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งถึงสองจุดหนึ่ง สิงห์หิรัญภูเก็ตสิงห์มวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าถึงหนึ่งจุดห้า คู่ที่ห้า ซ้ายมงคลฟลุกบะหมี่เกี๊ยวพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่ง ไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่ง คู่ที่หก สุขสวัสดิ์แสงมรกตพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามถึงหนึ่งจุดสาม แสนเชิงน้อยศรีสุริยันโยธินพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสองถึงศูนย์จุดสอง คู่ที่เจ็ด เทพทักษิณศาสตราจารย์สอนศิลป์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่งได้ตามพิกัดฉัตรพลอยสอ ภูลสวัสดิ์ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดถึงศูนย์จุดเจ็ด